คุณหมอมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เมลอนยืนต้นสวยแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้คะ
มีเรื่องการจัดการการดูแลที่โดยใช้ องค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ความสามารถและก็ประสบการณ์ในการปลูกเราเพิ่งจะมีการมาปลูกเนี่ย crop นี้เป็น crop ที่สองเราก็เกิดจากการเรียนรู้ของ MORENA Solution เราพยายามยึดหลักถึงศาสตร์ธรรมชาติยึดหลักถึงการทำเกษตรอินทรีย์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เป็นปุ๋ยที่มีการย่อยสลายที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ในการดูแลการจัดการของตัวเมลอนเพื่อให้ผลผลิตที่เราจะได้มาในอนาคตข้างหน้าเร็วๆนี้นะครับมีรสชาติที่อร่อยนะครับแล้วก็มีมีความหวานที่จำนวนบริกซ์ที่เราต้องการได้ได้ตามเป้าหมายนะครับและที่สำคัญก็คือตัวสารสำคัญที่ตัวเมลอนจะสร้างขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีที่เป็นของ MORENA Solution เองนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเทคโนโลยีที่เรียกว่า Nanoss หรือ Li-sos ต่างๆมาพัฒนาปุ๋ยนะครับด้วยการทำอนุภาคนาโนหรือการทำตัว chelation ต่างๆใช้ปริมาณน้อยแต่ดูดซึมได้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นการปลูกของเราเนี่ยทั้งกระบวนการนี้ทำให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยสามารถที่จะมาใช้กับเกษตรกรทั้งภายในประเทศได้แล้วก็เกษตรกรต่างประเทศได้ด้วยก็บวกกับเทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะครับในของ MORENA Solution ทำให้การดูดซึมได้ดีแล้วก็ทำให้ผลผลิตได้ตามเป้าหมายที่ต้องการและมันยังสามารถพัฒนาไปเป็น superfood ได้นะครับก็คือกินอาหารเป็นยาหรือกินผลไม้เป็นยานะครับเพื่อป้องกันโรคต่างๆนะครับอันนี้คือเป้าหมายที่เรากำลังทำอยู่นะครับ